สญชัยราชาเจ้านำเอาพวกไพร่ประชาชนใหญ่น้อยเบิดเสี้ยงทั่วนคร จัดขบวนแห่ฟ้อนเข้าป่าไพรหนามุ่งสู่วงกตเขาแห่ขบวนทวนย้าย พอแต่มาถึงค่ายวงกตหิมเวสถึงบ่อนพระเวสยังยมย้อยว่าใส่กัน หกกษัตริย์สะบั้นล้มท้าววิสัญญีความทราบถึงเมืองบนบ่อนพระอินทาเจ้า ก็เลยเทฝนเต้าลมมาชะโลมโลบ หกกษัตริย์ตื่นขึ้นถามဆောข่าวกัน จั่งว่าหลังจากนั้นพวกไพร่ไทยนิกรสิเชิญพระเวสสันดรพระต่าวนครคืนบ้าน เตรียมตัวเด้อเฮาท่านเตรียมใจให้โอนอ่อน เฮามาเชิญพระเวสสันดรองค์ราชาธิราชเจ้าเมือเข้าสู่นคร บัดนี้ ละดูราชนชาวเชื้อผู้เป็นเครือวงวานนับถือด้านพุทธศาสตร์หมู่นักปราชญ์ใหญ่น้อยมาฟังข้อยสิกล่าวจำองค์สนชัยเจ้าฟ้ามหาราชสีพีพร้อมทั้งผลสดีนางเอ เอกกันหาชาลีน้อยนำเอาฝูงพ้นรอยชาวเมืองออกจากเขตละมาเชิญองค์พระเวสเจ้าผู้เนายังอยู่ไพ ข้ามภูผาป่าไม้ดงใหญ่หลายสถานทั้งพ้นหานชาวเมืองได้เที่ยวไพเรื่องรา เป็นเวลานานได้สามสิบวันเดือนหนึ่งพอมาถึงพระเวสจังเอ เรื่องรวนมวนกาใจชาวสีพี่จังใด พร้อมพำละนำกันย่อเอาขันอัญเชิญเอ แล้วก้าวจากความเว้า ว่า สนชัยโยเมื่อนั้นบรรพายา บรมศรี สนชัยตัวละแกนเงาจอมเจืองเจ้า จอมจากบุญชูเชยชักชอบหอกเท้าค้อมกับกันเป็นที่น่าอัศจรรย์ละเสียงเนืองนั้นเกือนกอง เสียงตื่นตอง สหกู คนเทพาใจสันสถานปาละ ทางปวงทางเข้าหลวง สุเมรุราลาไหววันนี้ละว่าถ้วยสารด้วยอาการพามพวงเอา จอมเจืองเจ้า สนใจปัญญาไว้คิดหมอกับทางนางน้อย นอผัวสดีโตเป็นวรมเหสี ผู้เงาการสารเจ้าหกองค์เจิงลง มาชุมนุมพำพอมนะอ่อนอ่อนน้อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะโลมาหังสานังหนังหัวพองละยี่เยื่อคำเคือง ทั่วโลกา สามเพราธา ชาวเมืองมวลทุกหมู่สะผู้พร้อมนะมัวเนืองน้องนับว่าได้สิบสองอังขว เพนี้เขามีใจยินดีบ่อนเศร้าให้หำเฮา เต็มดวง กลางพงไผ่มวาดเนื้อโน ขาใจต่างพึกษาวางใบโลน ดอกไม้มนมองดวงในไผ่หลวงล้นสามา ดห้องให้คานสายุบศพกัน ตีนจองใจ ละเอาบาไทยละทวนผมยินปารมลำบาก ละสั่งมาคิดยากด้วยดอมเท้าบาบ่เมื่อเมืองข้าประนมมือเนื่องสิบนิ้ว ตั้งไว้เหนือวางคิ้วกราบไหว้สาธุการข้าน้อยขอวอนวานดอมสองกุมารนอไทย ห้องหำหายรวมอกวอนวอนเอ ละเชิญทั้งสองผู้โทและจำเจ้ากับทางน้องเอามิงมาสี ด้วยสีสวัสดีบ่เศร้าไหวพระเวสสันตละลานสันเจ้า ว่าตะวันจาสีโนอิสโรราชาราชกะเรธโนอุโภ ว่าดังนี้เป็นเขา ตั้งแต่องค์พระบาทเจ้าหนีเมืองอัฏฐาเครื่องใจภัยเหตุว่าพระนี่บ่ได้เป็นเจ้าแผ่นทะลุง เชิญพระนี่เมื่อเป็นปินขาปินคำป่าปางเกณฑ์เก่าเชิญพระนี่เมื่อเป็นเจ้า เจืองจอมพูนเอ ละ ว่าเชิญละเยืนนะเชิญพระนี่คืนเมื่อห้องนครทองปังปินเชิญพระเมื่อปินปองเสวยเข่าดังเดิมนะเชิญพระเมื่อเสวยเข่าผ้าข้าวเขียวหมากอ่อนอ่อนมีทั้งปลาปุนปิงเอ ผสมจำเจ้าเจ้าบอง บางพองหลายซ้ำเสือปิงจีเจือจืนมีทั้งทรงความสุขชอบพระไทยบ่มีให้ เชิญทั้งพระองค์กษัตริย์ไต เชิญทั้งพระองค์กษัตริย์ไทยชาลีกันหาน้องพี่มาสีนางนาดลาให้เมื่อพร้อมว่าพำกันละอย่าได้มาเฮมเหือ อย่าได้มาเฮมเหือไผสนมันลำบากพระองค์ อย่ามากินหมากไม้เป็นเพื่อนข้างชะนี เชิญพระเมื่อกินข้าวสาลีขาวอ่อนๆอย่ามากินหมากไม้ ละมันตุ่มหากบ่สวมนะเชิญพระเมื่อบรรทมห้องเตียงทองมุ่งมานเชิญพระขึ้นเมื่ออยู่บ้านละเป็นแก้วห่วงเฮือง ฝูงขาเครื่องใจด้วยดอมองค์ผู้วนาถบ่สมบ่ควรพระศิละเผาเสือ ญาติหมู่เจ้าวงศาเดโน ลาพระศิลากันไหลนางละมิงเมียผู้ยังน้อย ละบ่สมบ่ควรพระศิไลขาน้อย ป่าปล่อยเสนาบ่สมบ่ควรพระสิไปนอนข้างศาลาทองอยู่กลางป่าบ่สมนะบ่ควรพระศิละแม่ป่าลาแล้ว แม่เลี้ยงเมืองบ้านให้หมุนมอง ข้าขอเชิญเมืองห้องนครทองคำบ้านเก่า ขอเชิญองค์น้อเจ้าให้ขึ้นเขา ตา นครให้ขึ้นเขา ตา ละนาคร โอ้ย นี่ นอ ละ พระเวสฟังคำหอนชาวนครพวกไผ่ว่าให้กลับต่อบ้านสถานกว้างทินหลัง ประชาชนต่อตั้งอัญเชิญตาขึ้นนครองค์พระเวสสันดรคิดวิจารณ์ดูแล้วสิคืนเมืองเมืองแก้วสิคืนเมื่อเมืองแก้วประเทศชัยกว้างใหญ่เดโนแต่ว่าก่อนสิไป จึงลาไพ่ป่ากว้างบ่อนเคยย่างนั่งบำเพ็ญนั่นแล้ว บัดนี้ ละพอแต่ทางเมืองบ้านประชากรพวงไพน้อยใหญ่ไหลลังเขา มาเชิญเว้าให้เต้าเมื อเพื่อไปของเมืองบ้านสถานเดิมบ้านเก่าชาวเมืองเกิดเดือดร้อนละค้อนเศร้าให้เก่าหมองชุ่มหมู่ซุ่มหมู่สาวพี่น้องคณะญาติอยู่ในเมืองเขาโหลดเครื่องหลายอันละปันวนนวนนวลละเดี๋ยวนี้ชาวเมืองขอนประชากรพวกภัยเกิดเป็นภัยเดือดร้อนโอ้ยวอนเว้าให้เต้าเมือง องค์พระเวสถอนท้าจังลาปาลาดงตลอดเดรัจฉานสาลาโคสู่แนวคณะเนื้อลาทั้งดงดนเจ้า สาลาแก้วรถผ้าไหมลายมัดมี ละความเพียรเป็นชีละมูผ้าเปลือกไม้ป่าไว้ครัวสู่แนวละทั้งสาน้อยแก้วพระอินทร์ตั้งแปลงผามก้อนหินงามหินโง่โคตรโคโปปุ่ม ละทั้งซุ่มแถวธรรมก้อนหินงามงามกันอยู่เด่นหนอละมูกบเขียดน้อย โอ้ยมวนพร้อมขัวสวนละขอให้สุขีมันอย่ากวนกันเบื่อเบียดเบียนมัวให้เจ้าสุขอยู่ดาวหนาวไข่ยาสิมีละทั้งไม้หมูมีจิกกอทั้งย่อยุม ทั้งย่อยุมกะเดาขมเรียงเป็นทานมัวกะทามัวกะดันกะโดนน้ำ ไม่ลำงามยามพลอย ดอนเน ดอนแดนแค่ใหญ่ไม่บักม่วงมักมี มีสมเจ้าเวอวานนี่ ละเครือจานเครือมัวให้สวยงามเกี่ยวกายเด่นโน ทั้งบักไฟนวยปุ่ม ซุ่มไม่ควรสวน ละทั้งหัวมันหัวเหี่ยวมันแก้วก่อยปลาสิได้ละมูเจ้าทั้งพร้อมว่ามูมันละ ขอให้สูงขี่มันละเป็นมันหัวใหญ่ก็ไพ พายุฟังหวย ทั้งกล้วยขัวสู่แนว มันหักสมควรแล้วสิไล่ล่าไก่จากเอิ้นสั่งจีบจับจั่วขอให้ตัว นะว่าต่อมังนานละนา นอละเดือ โอ้ย ล่ะให้คอยอยู่ดีเด้อ ซุมหมู่รุกขชาติไม้ลำไยเย้าสวง มีทั้งยุ่งย่างขันหลักดูแดงลำดัวนมงัวทั้งขามป้อมหัดสะคุณบักขามเทศฝูงสะเอมอีเลียนเลียนต้นนะเต้าตูมนะลำโพทั้งลำเผาเน่าตานเกียงเวอมีม่วงผลหมากใบ ศิลาซ้ำขัวสู่เนียวละทั้งดวงดอกแก้วละมวนมัวกันนิกา ดอกชะบางามงดละมัวอุบลเจ้าบ้านแย้มให้เจ้าสุขีล้นอย่ามีแนวมาขินควยบาดแดดออกอย่าได้ห่วงเกสรลมพัดสีวนวน อย่าได้ห่วงกาบแก้วบาดเมื่อลมพัดแล้วให้บานเยี่ยม อยู่ สู่ยาม มันหากสมควรแล้วเฮาพระองค์ศิลาเพนองค์พระเวสสึกออกแล้ว องค์พระเวสสึกออกแล้วสิคืนข่าว ตานครนั่นละนา ศรัทธา โย โอ้ยนอม